สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Piece Dream Pointer นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมมือถือจากอนิเมะ One Piece นั่นเองนะครับเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้แน่นอนที่ณตอนนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับ One Piece ภาคใหม่เนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นเกม One Piece ใหม่นั่นเองท่านผู้ชมครับจริงๆรูปแบบการเล่นให้อารมณ์แบบ7บาปนะใครที่เคยเล่น7บาปอะครับให้อารมณ์เดียวกันเลยนะเราสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อิสระแบบนี้นะครับแต่การต่อสู้ก็จะเป็นเหมือน7บาปหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ครับเดินไปนู่นนี่นั่นได้นะ เนี่ยจริงๆถ้าทำแนวนอนมาผมว่าภาพกราฟิกดูแบบน่าจะอลังการกว่านี้นะ อันนี้มาในแนวตั้งเหมือน7บาปนะครับแล้วก็การเล่นนะครับก็จะมีพวก quest ภารกิจนะครับเราต้องไปเล่น3-1ก่อนอะไรแบบนี้นะครับนะก็ไปผจญภัยนะครับ อันนี้เรารับของมาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะไปตัว3-1นะครับก็เข้ามาตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นทีมเนาะอันนี้จะเป็นศัตรูที่เราเจอนะครับมีตัวระบบการแพ้ทางนะครับนะสีแดงชนะสีเหลืองนะครับสีเหลืองหรือสีส้มเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ สีเหลืองสีส้มนะครับชนะในส่วนของสีฟ้านะครับแล้วก็สีฟ้าชนะสีแดงนะประมาณนี้แล้วกดเข้าไปเล่นนะครับเวลากดเข้าไปเล่นนะครับมันก็จะมีตัว cutscene นะครับมีเกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้นะครับไม่อยากดูกด skip ด้านขวาบนตัวนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มสีส้มตรงนี้ได้เลยนะครับระบบก็
抵抗しないのが可愛いなら
จะพาตัดฉากมาแบบนี้นะครับนี่มินามินะครับการต่อสู้แบบนี้
払い下げよ
ก็จะเป็นการเล่นแบบ7บาปนะครับจะเป็นการ์ดแบบนี้คือถ้าสมมติว่าเรามีการ์ดที่เหมือนกันนะครับสามารถเอามารวมกันเหมือนใบเนี้ยตอนเข้ามาปุ๊บมันรวมเป็นเหมือนเป็นจาก1 1เป็น2หรืออะไรประมาณนี้เป็นเลเวลที่แบบสูงขึ้นนะ แล้วก็สามารถเลือกโจมตีได้แต่ตัวนี้เป็นการ buff นะครับ
う。任せて。
นี่ก็จะเป็น buff ให้ตัวละครเนาะ นี่ว่าจะโจมตีก็เลือกได้นะครับแต่อันนี้มันน่าจะโดนหมด เนี่ยมันโดนหมดมันก็จะมี3เป้าโชว์นะครับดูโซโลนะอันนี้เป็นเป้าเดี่ยวนะ แต่ว่ามัน fix มาให้โจมตีตรงนี้ก็โจมตีไป นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวก skill ultimate หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ อ่ะ จัดไปอีก นี่ครับ หมดละ คือมันจะลงสูงสุดได้ประมาณ4ใบอะครับเห็นปะตรงกลางตรงเนี้ยทั้งหมด4ใบนะอาการมันรวมกันอีกแล้วทีนี้ skill ultimate มานะครับ ก็มันจะมีให้ใช้นะครับอันนี้เป็นของโซโลเนาะ นี่ครับดูครับ นี่ คือภาพสวยมากนะเล่นในมือถือหรืออะไรแบบนี้นะครับข้อเสียของเกมนี้อย่างเดียวเลยก็คือมันเข้ายากนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับนะ สำหรับเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว
出る相手に。
skip เลยนะครับ เนี่ยพอสู้เสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะกลับมาตรงนี้ แล้วกดเข้าตรงนี้ได้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกาชานั่นเองทุกผู้ชมครับนะก็ให้มาทั้งหมด30ใบหรือเปล่าหรือว่า30ตัวก็คือ1ใบ เอาไปเลย เอามาดูกันนะผมว่าเป็นตัวละคร fix หรือเปล่าได้เป็นลูกเรือของลูฟี่หรือเปล่า ถ้าได้ลูกเรือลูฟี่มาก็คือค่อนข้าง fix นะครับ ดูครับโอ้เปิดกาชายังอลังการงานสร้างครับ ได้ซันจิครับ มัน fix มาแน่นอน <laughs> ทรงนี้คือ fix มาแน่นอนนะคือเอาตัวละครที่เรามีไปก่อนนะครับ โอเค นี่เรียบร้อยครับดูดิจัดทีมนะครับ
くそうめえだろ。
นี่ซันจิ คือทำพวก artwork ตัวละครแล้วก็การเคลื่อนไหวแอนิเมชันต่างๆตัวละครดีมากนะ
お待たせしました。お前さ、
มีการอัปเกรดนะครับ
腹減ったやつの気持ち
เลเวล5ไปเลเวล10เลยแบบรวดเร็ว
誰よりもわかるんだよ。お前さ。
โอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับแล้วก็เล่นตัวนี้เนาะ เป็น 3-2 นะครับ 3-1 เล่นไปแล้ว 3-2 นะครับ แล้วก็เอาตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวละครผู้ช่วยนะ ทำไมไม่เอาซันจิเป็นตัวละครหลักไม่ได้นะอันนี้มันบังคับอยู่ เพราะว่าตัวละครซันจิมันจะเป็นตัวละครที่ดาวเยอะกว่านะครับ มา skip นี่ครับเราจะได้สู้กันแล้วนะครับสู้กับบาร์กี้นั่นเองนะครับ มา นี่ รวมการรวมกันแล้วนะครับ สลับตัวละครลงมาได้อ๋อตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแค่ตัวผู้ช่วยนะคือมันสามารถสลับตัวละครลงมาได้เลยว่ะแบบนี้ก็เจ๋งอยู่นะ เป้าเดียวเอาแบบนี้ดีกว่า นี่ครับ3ตัวเนาะอันนี้เดียวละ มีแบบโจมตีคู่อีกไหม มีแต่เดียวละ อ่ะเล็งตัวกลางก่อนแล้วกัน
ムートンショット。
นี่ เรียบร้อยครับ เหลืออีก2รอบนะครับ อ่ะ
パーティーテーブル
นี่ครับ
キッククロス。
เหลือตัวเดียวอ่ะเขาจะได้ใช้อันติเมตแล้วอ่ะ ตูมเข้าไป หมดแล้วนะเป็นเทิร์นของเขา นี่ครับจัดไปมาแล้ว
コンカッス。
นี่คือภาพทำดีมากเลยนะ รู้สึกอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่ากราฟิกดูดีกว่า One Piece Fighting Path นะ ในความรู้สึกส่วนตัวนะอาจจะเป็นเพราะว่าเกมมันเป็นแนวนอนด้วยหรือเปล่านะ แค่ลมเหมือนเล่น7บาทอะครับอย่างที่บอกไปอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินรายวันนะครับ น่าสนใจนะ เล่นกันต่อนะครับ อันนี้กาชานะครับอันนี้จะเป็นกาชาแบบ10ครั้งนะครับ ตอนแรกเป็นกาชาแบบ1ครั้งนะครับ ขวาร้ายซ้ายดีอ่ะขวาแล้วกัน ดวงผมชอบตรงกันข้ามนะ อันนี้แล้วกัน อ่ะ เอามันต้องกดไปเรื่อยๆเหรอ อะอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อ่ะ มันต้องเลือกแบบนี้จนได้10ครั้งเหรอเสียเวลาเหมือนกันนะ ดูครับมันจะมีตัวเทพๆออกมาหรือเปล่า สีทองมาไหม ตุ้ม โอ้โห
俺たちが来たんだ。
พี่หมึกพี่หมึก
思い通りにはならねえぞ。
มา โอ้ตัวเดิม อย่าบอกตัวเดิมอีกนะ โอ้โหแต่ละตัว นี่3ดาว ไม่มีสีดาวโชว์บ้างเหรอโอ้โหพี่หมึกมาอีกแล้ว จำชื่อไม่ได้แล้วอะที่เป็นมนุษย์เงือก โอ้โห นี่สีทองมาท่านผู้ชมใครวะอุ้ย ร่างนี้สวยนะแต่ถ้ากลับร่างปกตินี่แบบไม่ไหว ตอนนี้ยังจำไม่ได้เลยว่าสรุปไหนร่างจริงเขาร่างแบบบิ๊กเบิ้มหรือว่าร่างสวยนะครับหมดแล้วแหละได้น่าจะได้สีทองตัวเดียวนะครับ สีดาวนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะ ที่เราสามารถทำการเพิ่มเลเวลได้นะครับถ้ามีตัว EXP เนาะแล้วก็ปลด limit ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นการปลดล็อกความสามารถพิเศษเนาะ การ์ด ทักษะนะครับอีกเมนูที่3ยังไม่เปิดนะครับต้อง 3-6 ก่อนเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อ อ่ะ ติดอะไรเนี่ย วิได้อย่าบอกว่าได้อีกแล้วนะ ได้มา30 30อันก็คือ1ตัวนะครับก็คือสุ่มได้อีกแค่30ไอ1ครั้งนะ ทีนี้นะครับเราไปเลย 3-3 นะ เราได้ตัวละครเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาใส่ลงไปเลย ฮะ นี่ครับ แล้วก็ไปเลยไปลุยกัน ปึ๊บ โอเค นี่ครับในส่วนของตัวโจ๊กเกอร์นะ
究極の真打ち
นี่มาแล้วครับ
派手に登場だ。
กัปตันบาร์กี้ของเรานั่นเอง โอเค ฮะ จัดไปโซโล จัดไป ลูฟี่จัดไป นี่ จัดไปเอาบาร์กี้แบบหนักๆเลยจัดไป จัดไป
アイクロン戦。
นี่ครับ มา
あんたも来る？
ชึบ ชึบโอ้
わかった。
นี่โดนเข้าไป โดนเข้าไป โดน โดนอีกแล้ว มาครับ
面白い。
โอ้โหดูการ์ดแบบนี้ โดนเข้าไป อ่ะบัฟไป
任せて。
นี่ครับ เจอคู่หน่อยเจอคู่หน่อย นี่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 โอ้โหไอฟิลนี้แบบ ชนะยากชนะเย็นนะครับเพราะว่าเจอบากี้ไง จริงๆในมือสามารถสลับการ์ดแล้วแบบรวมเป็นการ์ดเพิ่มเลเวลได้นะครับ นี่ครับ นี่ โอเค นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับสำหรับใครสนใจลองดูกันได้นะส่วนคลิปสอนโหลดอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำแยกให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะวันนี้ก็มาพรีวิวตัวเกมประมาณนี้ใครสนใจลองดูกันได้ครับ